ยินดีต้อนรับกลับสู่ F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถแฮชแบ็กยอดนิยมจากญี่ปุ่นที่อยู่ในใจคนไทยมาหลายปีอย่าง Suzuki Swift รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในและเครื่องยนต์ที่สำคัญยังมาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ทั้งประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม เรียกได้ว่านี่คือ Swift ที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัด แต่มีการปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่เป็นทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายตาข่ายสีดำเงา ขอบโครเมียมบางๆเพิ่มความหรูหราเสริมด้วยโลโก้ซูซูกิขนาดใหญ่กลางหน้ารถที่ดูโดดเด่นทันทีที่เห็น ไฟหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียวและคมขึ้น มาพร้อมเทคโนโลยีเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ส้มใหม่ที่ให้ลุคทันสมัย ส่วนกันชนหน้ามีช่องรับลมดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศและความดุดันเมื่อมองจากด้านหน้า ด้านข้างของตัวรถ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก มีเส้นสายที่ชัดเจนและต่อเนื่องตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าไปจนถึงไฟท้าย ให้ความรู้สึกคล่องตัวและสปอร์ตมากขึ้น เสาซียังออกแบบเป็นสีดำด้านเพื่อให้ดูเหมือนหลังคาลอย หรือที่เรียกว่า Floating Roof Design ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของ Swift มาหลายรุ่นแล้ว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้วแบบ สอง โทนช่วยให้ตัวรถดูพรีเมียมและมั่นคงขึ้น เมื่อมองรวมๆแล้ว Swift รุ่นใหม่นี้มีบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ยังคงความขี้เล่นสดใสและความสนุกในการขับไว้เหมือนเดิมทุกประการ มาดูด้านท้ายกันบ้างไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ทรง C-shape ให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคงเส้นโค้งของกันชนหลังและสปอยเลอร์ท้ายช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ต ตัวรถดูแน่นขึ้นกว่าเดิมและมีความต่อเนื่องของดีไซน์จากด้านหน้าไปจนถึงท้ายได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสาร Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเมื่อเปิดประตูเข้ามาจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นชัดเจน พวงมาลัยทรง D-shape หุ้มหนังดีไซน์ใหม่มีการตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงโทรศัพท์หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด เช่นอัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน ระบบไฮบริดและโหมดการขับขี่ ส่วนกลางคอนโซลเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยครับ เพราะติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัวหน้าจอมีการตอบสนองที่ไวและกราฟิกคมชัดกว่ารุ่นเดิมมาก ระบบเครื่องเสียงปรับจูนใหม่ให้เสียงชัดใสขึ้น ฟังเพลงในเมืองหรือทางไกลก็เพลินสุดๆ วัสดุภายในโดยรวมใช้พลาสติกคุณภาพสูงแบบ soft touch ในห่อลายจุด ทั้งบนแผงคอนโซลและแผงประตูเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งคู่หน้ามีการออกแบบใหม่ให้โอบกระชับร่างกายและนั่งสบายกว่าเดิม เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล เบาะหลังสามารถพับแยก หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถในขนาดนี้ Swift สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจมาก คือระบบเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร Mild Hybrid ที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ Dual Jet กับมอเตอร์ไฟฟ้า ไอ เอส จี ให้กำลังรวมประมาณ แปดสิบสาม แรงม้าแต่เน้นความประหยัดและการตอบสนองที่นุ่มนวล จุดเด่นคือการทำงานเงียบและลื่น โดยเฉพาะเวลาสตาร์ทเครื่องหรือหยุดนิ่งที่ไฟแดง เครื่องจะดับอัตโนมัติและสตาร์ทขึ้นใหม่อย่างนุ่มนวลแทบไม่รู้สึก เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที อัตโนมัติที่ปรับปรุงให้ตอบสนองไวขึ้นช่วยให้การเร่งแซงทำได้ดีกว่ารุ่นก่อน และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถในกลุ่มนี้ ช่วงล่างของ Swift สองพันยี่สิบหก ยังคงความโดดเด่นในเรื่องความมั่นคงและความนุ่มนวลในการขับขี่ รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เข้าโค้งได้มั่นใจขึ้น ตัวถังมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำกว่ารุ่นเดิมนิดหน่อยทำให้การเข้าโค้งและเปลี่ยนเลนมีความนิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ตอบสนองแม่นยำและเบาในความเร็วต่ำแต่หนักแน่นเมื่อใช้ความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกแต่มีการปรับสมดุลแรงดันเบรกให้เหมาะสมมากขึ้น ทำให้การหยุดรถมั่นใจและนุ่มนวลขึ้น ด้านระบบความปลอดภัย Swift สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Suzuki Safety Support ที่ยกมาจากตลาดญี่ปุ่น ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน Dual Sensor Brake Support ไอ ไอ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัว และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งถือว่าจัดเต็มสำหรับรถในระดับราคาไม่ถึงล้านบาท นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control และถุงลมนิรภัยรอบคันสูงสุด หก จุดเรียกได้ว่า Swift รุ่นใหม่นี้ปลอดภัยครบทุกด้าน สำหรับการขับขี่จริง Swift สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์เดิมคือ สนุกทุกครั้งที่ขับ รถตอบสนองดีพวงมาลัยแม่นตัวรถเบาควบคุมง่ายเหมาะกับชีวิตในเมืองที่ต้องเลี้ยวแคบหรือจอดในที่จำกัด แต่เมื่อออกต่างจังหวัดความมั่นคงของรถก็ยังดีเยี่ยมไม่มีอาการลอยหรือโยนตัวเกินไป Swift รุ่นใหม่นี้สามารถขับยาวๆได้โดยไม่เมื่อยล้า ในด้านความเงียบภายในห้องโดยสารซูซูกิปรับฉนวนกันเสียงใหม่หอลายจุดทั้งบริเวณ ฝากระโปรงพื้นรถและประตูทำให้เสียงลมและเสียงยางรบกวนน้อยลงอย่างชัดเจนเมื่อขับเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกสิ่งที่ผู้ใช้จะชอบคือระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบดิจิทัลที่ทำงานรวดเร็ว มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่อง ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์เสริมเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ส่วนในด้านราคานั้น Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในญี่ปุ่นด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หกแสนสองหมื่น บาท และหากเข้ามาจำหน่ายในไทยคาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทตามรุ่นย่อย โดยมีทั้งรุ่น จี แอล จี แอล เอ็กซ์ และ จี แอล เอ็กซ์ Hybrid ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นท็อปจะได้ระบบความปลอดภัยครบและอุปกรณ์หรูหราที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Toyota Yaris หรือ Honda City Hatchback แล้ว Swift ยังมีจุดเด่นในเรื่องความคล่องตัว ความสนุกในการขับและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายแต่ยังมีสไตล์เฉพาะตัว สรุปแล้ว Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก คือรถแฮชแบ็กที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งเรื่องดีไซน์ความปลอดภัยสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันเรียกได้ว่าเป็นรถที่เล็กแต่ครบเครื่อง ที่สุดในกลุ่มตอนนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ทั้งขับสนุก ดูดีและคุ้มค่าในระยะยาว และทั้งหมดนี้คือรีวิวของ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ยังคงจิตวิญญาณของความสนุกในการขับขี่ไว้ครบถ้วน พร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายและปลอดภัยขึ้น ใครที่มองหารถเล็กคุณภาพดีขับสนุกและดูดีทุกมุม Swift รุ่นใหม่นี้คือคำตอบครับ